ตอนแรกก็จะไม่ทำหรอก ก็นึกได้ว่าสัญญากับตัวเองว่าจะมาทำ แล้วพี่โอมบ่นว่าหิวก็เลยโอเคเดี๋ยวออกมา
น่ารักมากซึ่งเป็นน้องชายที่น่ารักมาก ทำก๋วยเตี๋ยวให้พี่ทานด้วยนะคะ
น้ำน้ำไม่มีอะไรทำอยู่บ้าน
โชว์ลีลาการลวกเส้นหน่อยครับผม นี่แหละ
ยังไงอะ
ก็ครับนั่นแหละครับผม
โยกนิดนึง
โยกโยกอันน่ะ
อ๋อไม่มีผักอ่ะ
มีสิ
มีเขาใส่นิดเดียว
เขาใส่นิดเดียวเหรอ
เดี๋ยวก็ใส่อีกเลยจะโรยอีกรอบนึง
เออ เอา อะไรมา
ไอศครีม
วันนี้ก็มีข่าวดีเนาะ มี FC นะจะซื้ออะไรนะ จะซื้อ ชุด
หืม
จากร้านแม่คำใสให้ยูทูบเบอร์ทุกช่องเลย
อ๋อซื้อเสื้อผ้า
เฮลั่นไหมฮะเล่นเฮลั่นไหม
ซื้อเสื้อผ้านะผู้ใหญ่ใจดีนะ
ไปเอาแล้ว
พี่วารีนะครับ
แต่เมื่อวานแล้วไอ้เนี้ย
ก็ใส่เอิ้นไปเอาแต่
เหมาให้ YouTube ทุกคนนะ
ยังไม่ได้ไปดู
โอ้อะเนี่ยใจกันทุกคนนะทุกคน
เส้นเล็กทั้งคู่เลยบอก
มีน้ำ
เมนูเส้นเล็กนะครับทั้งพี่โอมทั้งน้องน้ำมนต์
เดี๋ยวเราไปดูค่าร้านผ้าแม่คำใสเนาะ
25 บาทน้ำขวดนึงก็
เดี๋ยวรอน้องน้ำมนต์ทำก๋วยเตี๋ยวก่อน
เป็น
25
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตเท่าไหร่ไม่รู้
15
30
40 บาททอน60 บาท
40 บาทค่ะ
อร่อยฮะ
น้ำมนต์เอาส้มตำไหมอาจะตำ
ได้
เอาส้มตำด้วยเนาะเดี๋ยวให้ย่าไปให้ จะตำแล้วเนี่ย เอาใช่ไหม
มีส้มตำด้วย
กูแอบใส่กระเป๋าหนูเรียบร้อยหนูจะไปเดินตลาด
โอ้ได้ต้นยางต้นหนึ่ง
เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ของเรานี่ได้ต้นยางแล้วด้วย โอ้มันเฉียงไปเป็นต้นยาง
ต้นยาง
มันเฉียงของ
ซื้อเห็ดละโงกมาปลูกเลย
ค่ะ นั่นแหละ ได้ต้นยาง
แล้วก็เราก็จะทำที่วิ่งไปออกไปเก็บเห็ด วิ่งไปเก็บเห็ดละโงกร้อน
ใน FC มาบอก
เดี๋ยวหนีมันเอิ้น
ซ่อนมาใส่ กินได้แล้วแต่กินก็เห็น เพราะมันแห้ง
ก็ตักไม่ได้ไก่เลยไหม
เห็นอยู่ว่ามน ใกล้อยู่
ไอ้
กระเด้าบ่
ได้ยังไง
โอ้ไปเอานิดนึง
ไปส่งให้เสร็จ
เขาจะปิดร้านแล้วมั้งนั่นน่ะ ปลาคำไซน่ะ
ลูกชิ้นนี่ได้เอาอยู่หมด
เขาไม่เอา
ไม่เอาบอกเอาแต่ติงไก่เดี๋ยวยัง ไม่ได้ไปตลาดไปตลาด
ไปเจอนึงในไก่ปีนึง
แต่นึงในไก่อีก
เบิ่ง
น้ำมันพัดปีไก่เอาไปเบิดเลยไหม
โอ้ยเดี๋ยวมันมาเอาตักเนาะ
3 ปีพอ
มันไม่ได้ลอยขึ้นมาเหรอ
ไม่ลอย
ไม่มี
ตักปุ๊บนี่น้ำพัดปิวเลย
ของพี่เสือเหรอ
เพิ่มน้ำหน่อย
มนมน ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยเอาหน้าปกก่อน
ยิ้ม
ยิ้มหันมาแล้วยิ้มให้หน่อย ยิ้มยิ้มยิ้มหวานหวานลูก
<laughs> ยังไงยิ้มหวานๆเนี่ย
ค่อยยิ้มแบบไหนเนาะ
ยิ้มใส่น้ำตาลนะย่า <laughs>
จะยิ้มแบบไหนยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มน้ำตาล
หวานเลย ไปไปโซ่ไปสิ
เออเดี๋ยวไป
น้ำโมเรากินไก่เปล่า
ไม่เป็นไรติก็พอแล้ว
ปรุงเสปรุงเสก้อนเอาเสื้อมันเลยแก้วนะ
โอ้ย ซื้อพริกไปซื้อ
น้องน้ำมนต์ออกมาทำ
พอแล้วนะครับ ผมไม่เอาตีนไก่
เสื้อระบอก
ปิดเลยเหรอป้าที่บ้าน
ฮะ
ปิดเลยเหรอ
เปล่าหลีไว้เฉย
หลีลมพัดมัน
ดับ
มันดับแล้วเหมือนเป่าแก๊สเฉย
ไปได้บ้านคะมีก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวใช่ไหมคะวันนี้ยังไง
มันไม่มีอะไรสักอย่างลูกชิ้นหมูเห็ดเป็ดไก่มันหมด
มันมีอยู่ผัดกะ
เพราะไม่ได้ไปตลาด
เพราะว่าเราไม่ได้ไปตลาดรถเสือมันไป
พอได้ไหมให้สองคนน่ะกินอะไรได้ไหม
ฮะ
กับข้าวตอนเที่ยง
ไม่ช่างนะ
ได้อยู่ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราได้
สองจานนะคะ
ได้ได้
ไข่ดาว
ขอบคุณค่ะ
ก็ประมาณนี้นะ
ช่างก็ติดใจฝีมือบ้านที่บ้านผัดกะเพรา
อื ม
เกรงใจเลยได้ตังค์
ก็ไม่เอาถ่านมาใส่ซะ
นี่อร่อยนะ
เอาก็ค่อยผัดแล้วค่อยได้ตังค์เกรงใจเลย
ตอนนั้นเจ้าก็ถ่านใส่ไม่ใช่เหรอ แล้วก็ไปว่ายน้ำเลย
ไม่ใช่ไม่ได้กินไม่หนูพูดว่าติดใจ
ติดใจ เขาติดใจ
หรือว่าเกรงใจ
ไม่ใช่
เจ้า ติดใจฝีมือเจ้า
จะตำส้มตำนะ
ผัดกะเพราไข่ดาวนั่นแหละเขาน่ะ
ค่ะ
น้ำมนต์เอาใช่ไหมเอาเผ็ดไหม
เอาแบบ
จีจ้าเลยเนาะ
รสจัดไปเลย
จัดให้เดี๋ยวให้ย่าไปส่ง
กินจนน้ำตาไหลเลย
เอาใส่พริกแห้งเนาะ เลือกพริกสด
แห้งแห้งทั้งสดเลย
ทุกคนนั่นแหละถ้า เออทุกคนแล้วแหละ
ข่าวดีอะไรแอน
อ่ะสวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เขาก็บอกแล้ว
ตรงนี้ก็ลงคลิปซะ
นะคะก็
ใครให้มา
คุณวาลีค่ะ14ท่านมีชื่อเรียบร้อย
ตกลงกี่ท่านนะ
14ท่าน
14ช่อง YouTube
จ้ะ14ก็เลยป้าคำใสก็เลยว่าโอ้ถ้าเอาทั้งหมดนี้กว่า14ยูมีลูกมีหลานเขาด้วย
ก็ใน YouTube เป็นหลักหรือว่ายังไง
ก็ท้ายบ้านว่าเอาให้แต่ YouTube ไม่ละเด็กเขาไม่เอา
อ๋อ
เลย
ไม่เสื้อผ้ามันก็เป็นสำหรับ ออกแนวผู้ใหญ่แนวสวด้วยแหละ
นั่นแหละ
ก็ดีแล้ว
ก็แล้วแต่ก็เลยบอกว่าถ้าจะเอาเท่าไหร่ก็
ให้ YouTube เป็นหลัก
เขียนมาเลยพิมพ์มาเลยก็บอกว่า14ท่าน
ขอบคุณคุณพี่วารีด้วยนะครับผม
ก็ขอบคุณไปแล้วล่ะก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณวาลี
ครับ
นามสกุลเขา นี่เหมือนสวยนะ คนนี้นะ
โอ้ยเขาสวยอยู่แล้วพี่วารีสวยรวยน้ำใจงามนะครับ
น้ำใจงามด้วย
อัปเดตให้ทราบในช่วงบ่ายประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
โอ้ รับแล้ว